ดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ ปู่เยี่ยมพารวยมาเจอกันก็ ให้สูตรไปเลยนะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาชมกันว่าจะเอาเลขวิ่งสี่ตัวมาตัวสองสูตรชนกันแล้วครับบวกหนึ่งกับบวกสาม แล้วให้มันชนกันเหลือสองตัวสองตัวมานะ เรามาดูว่าจะเข้าไหมในงวด วันที่สาวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกหกครับผม อ่ะตามต่อหลังจากเข้าต่อเนื่องมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดนะครับผม มันก็เข้ายาวแต่ทวนให้แค่หกงวดนะอ่าตามชมเลยนะฮะ ว่างวดนี้จะเข้าตัวไหนนะฮะ อ่ะเราจะทวนกันมาตั้งแต่งวดหนึ่งศูนย์หกนะ หนึ่งศูนย์หกนะบวกสามเราบวกสามก่อนนะ จากงวดหนึ่งศูนย์หก เอาสีไหนดี เลขวิ่งชนสองงวด ไอ้สองสูตรนะจะชนกันให้ดูนะฮะ เอางวดหนึ่งศูนย์หกนะครับผม หกบวกสามเป็นเก้านะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะฮะ อ่าแล้วก็เลขก็จะมาออกหนึ่งศูนย์หกอีกนะฮะ เลขวิ่งก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองอีกนะฮะ สี่ตัวมาตัวนะเห็นไหมเข้าศูนย์นะเข้าตรงนี้นะ เข้าศูนย์ อ่ามาออกเจ็ดแปดเก้าครับหนึ่งศูนย์หกมาเจ็ดแปดเก้า เข้าที่เก้าหลักหน่วยครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองสามสี่ห้าห้า เข้าแปดศูนย์ห้าครับเข้าที่ห้า หลักห้าบวกสามนะห้าบวกสามก็เป็นแปดนะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้ามาเก้าสามนะเข้าที่เก้า แปดศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้าสามนะฮะ สามบวกสามเป็นหก หกเจ็ดแปดเก้า เข้าที่หกกับเก้าครับผม ทั้งสิบทั้งหน่วยเลยนะฮะได้หนึ่งศูนย์หก ก็หนึ่งเก้าหก หกบวกสามนะ ก็ได้เก้านะเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะ เข้า ยาวเลยนะครับผม หนึ่งศูนย์หกเข้าหนึ่งศูนย์หกนะเข้าที่ศูนย์นะ สูตรนี้เข้าที่ศูนย์อ่ะสูตรนี้เจ็ดแปดเก้าเข้าที่เก้า เข้าที่เก้าถูกตรงนี้นะเจ็ดแปดเก้าเข้าศูนย์แปดห้าเข้าที่ห้านะฮะ แปดศูนย์ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเข้าที่เก้า ศูนย์เก้าสาม หกเจ็ดแปดเก้านะเข้าที่หกกับเก้านะเอาตัวไหนดี เอาเก้าดีแหละ เอาหกนะฮะ เอาตัวแรกดีกว่าตัวที่สองนะหนึ่งเก้าหกได้เก้าศูนย์หนึ่งสองจะมาตัวไหน เราจะมาเทียบกับ งวด นี้นะฮะ อ่าเอาหลักหน่วยบวกหนึ่งนะ บวกหนึ่ง อันนี้นอบวกสามนะอันนี้นอบวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่นะ หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ดนะ ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เข้าศูนย์หกนะครับผมชนกันที่เลขศูนย์นะ อ่าตัวชนมันก็คือเก้ากับศูนย์นะมาตัว เก้ากับศูนย์ชนนะ หนึ่งศูนย์หกเก้าศูนย์หนึ่งอ่าหน่วยบวกหนึ่งนะก็คือหกบวกหนึ่งนี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเข้าสองเข้าสามตัวเลยนะเจ็ดแปดเก้า แต่มันชนที่เก้าศูนย์นะ อ่าถูกนะ เข้าศูนย์ ชนที่เก้าเข้าแปดเก้านะ เก้าบวกหนึ่งนะเป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าชนที่สองสามนะ แต่ว่าเลขวิ่งก็มาเข้าศูนย์เหมือนกันนะศูนย์ตรงนี้นะเข้าที่ศูนย์ห้า เลขชนไม่เข้านะแต่เข้านอกรอบ นะศูนย์ห้าเข้าด้วยกันนะ อ่าห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะหกเจ็ดแปดเก้า เข้าที่แปดกับเก้านะชนแปดกับเก้า เข้าไหม เข้าเก้าสามนะ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะ สี่ห้าหกเจ็ด เลขวิ่งเข้าที่หกกับเจ็ดนะฮะ อ่าเรามาดูงวดนี้ นี่หกเจ็ดมันชนกันนะเนี่ย ก็ได้หกเจ็ดนะเข้าที่ หกนะครับผม เก้าศูนย์หนึ่งสองนะหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าเราจะได้เลขวิ่งงวดนี้เก้ากับศูนย์นะครับผม เก้ากับศูนย์จะต้องมาหนึ่งตัวนะ เห็นไหม อ่าถ้า เราได้ตัวเลขวิ่งมาอย่างนี้นะ ชนวิ่งมาอย่างนี้ มาหนึ่งตัวนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์เราก็จะจับรหัสกันนะครับผม ว่าถ้าเก้าศูนย์จับรหัสสามหกเก้าจะมาตัวไหนนะ เราจับรหัสกันนะ จับรหัสจากสามหกเก้านะ เก้า กับศูนย์นะ เก้าสองเก้าสาม เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกอ่า เข้าที่ศูนย์หกนะครับผม อ่าเข้าศูนย์หก จากงวดศูนย์หกนะเลขวิ่งก็เก้ากับศูนย์อีกนะ อ่ามาเก้ากับศูนย์อีก เราจับรหัสสามหกเก้านะก็จะได้เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก อ่ะได้ที่แปดเก้าครับผม ไม่เข้านะแปดเก้าไม่เข้าเข้าแต่ตัววิ่ง อ่าแปดเก้า ตัวนี้ สองกับสาม ก็ไม่เข้านะแต่ว่าเลขวิ่งมันเข้าศูนย์อยู่ตัวนี้ ตัวนี้เข้าที่ห้านะฮะ แต่เลขชนที่สองสามเลขชนไม่เข้านะไปเข้าที่ตัว ที่ไม่ชนนะคนมาคนละตัวแต่เข้านะ อ่าแปดศูนย์ห้า จะได้แปดกับเก้านะ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เข้าที่เก้าสามนะครับผม อันนี้ใช้วิธีการจับรหัสสามหกเก้านะ ศูนย์เก้าสามชนที่หกเจ็ดนะ เก้าสามแล้วชนที่หกกับเจ็ดเราก็มาดูหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดก็มี หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามอ่า ได้ตัวกลับนะฮะหกเก้าเก้าหก อ่าเรามาดูงวดนี้เก้ากับศูนย์นะ อ่าเก้ามานะก็จะมาที่เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์ก็ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์หก อ่ะในตัวเลข สองตัวนี่ชอบ สองแถวเนี่ยนะเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเลขวิ่ง ในชอบที่เก้าสองนะถ้าศูนย์ศูนย์มานะ ชอบที่ ศูนย์สามกับศูนย์สี่ นะฮะ อ่าเด่นที่เก้าสองนะฮะกับเก้าสี่ อ่าถ้าศูนย์มาก็มาที่ศูนย์สามกับศูนย์สี่ อ่าชอบตัวไหนครับ เก้าสองศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์สามนะประมาณนี้นะ ถ้าตัวเดียวนะ ปู่เยี่ยมยังชอบเก้าสองกับศูนย์สี่อยู่นะครับผม ศูนย์สี่ซึ่งมีเจ็ดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ ประมาณนี้นะ เก้าสองเก้าสี่ เจ็ดเก้าสองหกเก้าสอง อ้าวไปจับลอตเตอรี่กันลองดูนะ สามตัวให้ที่เจ็ดเก้าสองหกเก้าสองเจ็ดศูนย์สี่หกศูนย์สี่นะ อ่าสองตัวให้ที่เก้าสองกับเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่นะ เด่นทุกตัว อ่าในชุดเลขวิ่ง นะครับผม เข้านะงวดนี้วิ่งเก้ากับศูนย์จะมาไหมนะอ่าหมดเวลาครับผม ปู่เยี่ยมลาพาจากในชุดเลขวิ่งสองตัวสองสูตรชนกันนะงวดนี้วิ่งเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์น่าจะมาที่ศูนย์นะเก่ง หกเก้าศูนย์ หกเก้าสองอ่า อ่าโอเคลาจากครับผมไปแล้วไปแล้ว